เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ไม่หีหีนี่มึงจะตกใจ
เอ๊ะ
โอ้โยเนียเด้งเลย แป๊บนะขอใส่ขอใส่ชุดเกราะเพื่อความเท่
นั่นแหละ
อุ๊ยอุ๊ย
ชึบชึบชึบ
นั่นแหละ พลังแห่งค้อนทองไง
โอ้เพลงดาบร้องนภาอืออือ อือ
เพลงดาบน้องนภา
อือ
หมายถึงว่าฮัน
เดียโยเนียโยเนียเร่งเลย
ฮัน
พี่ พี่จ๋าให้เขามาเล่นด้วยได้นะ
ฮัน
ตอนนี้ติดงานอยู่ ไป ไปทำงานก่อน วันหนึ่งกลับมา
โอ้ยโชคดีครับ
อะตอนนี้คือฮันใช้ของที่สุดยอดมากเลยไม่เคกับการกำกำลาบหลายๆอย่างก็คือฮัน
ครับ
อืม
ใช้อ่าที่ขุดที่ขุดไม้โง่ๆเลย กำลัง
เอ้าเคให้มิเลเนียมไปแล้วแล้วไม่ค้าว่ะไม้แฟร์หาขาดแค่อันเดียวแล้วก็ได้ที่ขุดเลยนะเว้ย
ฮันกำลังเอ่อสวบของอยู่ไม่เค ฮันไม่มีเวลา
โอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ กันนะ
โชคดีครับ
บ๊ายบายพี่อย่าลืมหาด้วย
โอเคครับผม
เคครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวสักครั้งผมอาจจะมาร่วมไลฟ์ด้วย เออ
นี่พี่ก็ร่วมอยู่นะ
น่าฮันน้องน้องฮันก็เป็นก็เป็นสตรีมเหมือพอดีเลยนี่
ไม่คือ ก็ใช่ไงนี่
แมงโก้เปียว
ฮันพี่จะเอาพี่ไปขาย
ก็ใช่ไงนี่ เออ ทำไมถึงไม่ อ่า ไปตบหน้าไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ Villager อะเออ
ไม้อันประปาดหนึ่ง dark oak dark oak ยี่สิบห้าได้
เนี่ย ไอ้เมซี
โอ้ต้นโอ๊กนี่ก็ได้ตังค์เยอะใช้ได้เลย ห้าชุดชุดละห้าบาทเอ้ยชุดละสิบสองบาทไหนนายขายอะไรวะ
อย่างเช่น
โอ้นี่มันขายถ้วยนี่เอ้ยขายนี้
เออใช่ Hannah ๆ อะ ก่อนไป
ยังไงพี่
ๆ พูด อ่า เล่า เล่าให้ฟังหน่อย
ยัง
อ้าว
อืม
พูด
โอ้
ให้หน่อย
ไม่เคนะพูด
ฮะ
อ้าว
มาห้าสิบ
ว้า
อือ ๆ ๆ ตังค์แดกข้าวกูยังไม่มีเลยเนี่ย
ไงพี่เพื่อน
น่าเศร้าอะโอ้
โอ้สวยเจอทองเปิด
นอน นอนจินตนาการ
เฮ้ย แน่นอน
โอ้เข็มฉีดยาขอบคุณครับ ได้อะดรีนาลีนละ
แน่นอน
แล้วก็ทอง คุณเลสคุณเลสคุณเลสครับที่ขุดอานาเมนไทยได้ยัง
ขุดอะไรนะ
ไอมันอานาเมนไทยไอแร่แร่ที่ว่าอยู่ในเตาตอนเนี้ย ที่ไม่ใช่ทองอ่ะ มันใช้ไม้โอ๊กเมื่อกี้ที่เคเคยที่เคพาไปอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
โอ้สวยแวมไพร์
มันต้องใช้อะไรนะพี่หินปะ โอ้ย
เออใช้ไม้ใช้ไม้โอ๊กแล้วก็ที่ขุดแล้วก็แร่อานาเมนไทยห้าแล้วก็ไอเชือกฟางที่ได้จากไม้ปกติอ่ะห้าแค่นั้นเลย มาขุดมาขุดต้นโอ๊กแป๊บช่วงนี้เงินมันขาด เงินมันเหลือร้อยเดียวเอง พูดถึง dark oak หายไปไหนวะ ตอนแรกอะเจอ dark oak อยู่นะ แต่ว่ามันน้อยมากเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมาต้องตั้งใจเก็บตังค์ให้แบบแร่เยอะ damage มันจะได้แรงๆแล้วก็ไปขุดโอ๊กกัน
อ๋อ
อยากได้น้ำส้มมากเลยจะได้ตีเร็วแบบคิริโตะอะ จริงๆได้แหละบอสก็ โอพี
ทานได้ของสองห้าอีกอันหนึ่ง
อยู่นะ
เอ่อดูเหมือนว่าเลจะ
ไม่
แต่ฆ่า monster ด้วยตัวคนเดียวได้แล้ว
ขาดไอ้นี้ ขาดไอ้นี้อีกสองอันอ่ะ
ไอ้แบงค์ ขาดอะโอ๊กเหรอโอ๊กหรือแร่
แหละ
แร่เหรอดูในเตาเนี่ย
เอาไหนวะอ๋อนี่ไง โอเคครบแล้ว
คาบคาบทั้งชุดทั้งอันนี้ไปเลย น่าจะไหวแล้วนะตามทฤษฎีจัดไปอ๋อ เออชุดเกราะมีแค่นี้ไหวละ
เอ๊ะ
โอ
บอดบอดบอด
โอเคนะได้ของ
ใช่ใช่ มันตามทฤษฎีมันน่าจะไหวแล้ว
ไม่ทันค่า อ่า แม่สีนวลไปสองร้อยห้าสิบตัวแล้ว
เยอะจัง
โอ้ไม่โดน
ไม่อยากให้ ตาย ตัวของเจ้า
หวานเจี๊ยบ เฮ้อเสร็จหนึ่ง อือหือเหล็กแม่งเป็นเหล็กอย่างเยอะ มาเอ้ยไม้ไม้ไม้หกสิบเดี๋ยวเอาไปขายก่อนเนี่ยหรอก เดี๋ยวจะไปประจนภัยแล้ว นี่ขายอะไร ขายเหล็กป่ะ
เย้
โอ้ขายหินโอ้ขายเออนี่ไงโอ๊กเงิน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 สวยอุ้ยเดี๋ยวเออได้ได้ได้แท่นเอาไว้คาบดาบบอสด้วย แล้วก็
เอาไว้ค่ะโอ้แม่งก็ไม่ต่างอะไรจากฮันเลยนี่หว่าแม่งฮันก็ได้
เออ ได้ด้ามจับแล้วอ่ะ ฮันฮันได้ดาบไหมเคได้ด้ามจับ
คือ ฮันแม่งได้ฮันแม่งได้ด้ามจับเหมือนกัน
โอ้ my god
แม่งไม่ต่างอะไรกันเลยนี่หว่า
เอ้าแม่งมันมันมีให้ซื้อด้วยนี่หว่าไอ้พวกแบบถ่านกับไม้นี่ เดี๋ยวนะงั้นเอาเอาเอาถ่านมาก่อนดิ
มีแต่ไม่
เอาถ่านมาก่อนไม่ใช่หรอกเดี๋ยวไปเผาแร่เพิ่ม เฮ้ยบอสเกิดบอสเกิดเถอะคุณพระคุณเจ้าแล้วแบบมันไม่เดินหาคุณคุณเลสด้วยนะเดินหาเคเฉยอยู่ใกล้กันอือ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 
ฮะ ฮะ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 
จ้องจะเค
โอ้หลบไปหนึ่ง step
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
เออเลยไม่อยากจะ
กลัวอะไรอ่ะ
ตาเบะตอนนี้จะ
รอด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  นายไม่รอดแน่อุ้ยอุ้ยเคเนี่ยจะไม่รอดโคตรเกลียด pattern เลยมันเดาไม่ถูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โหปิวมานี่เลย ตีไปเลยร้อยเดียว เออ มันจะมีทั้งหมดสามท่าระวังระวังท่าเฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์เร็ว มันจบแล้วนะคินตายซะ
อุ้ย
อุ้ยได้ดาบ yes โอ้ได้ดาบมันไม่ต้องทำเลย หวานเจี๊ยบ
ไม่คิดค่ะ
เออกาวเหรอกาวเหรอ คุณคุณเลสคุณเลสคุณเลสเดี๋ยวนะ
ฮะ
เอาเอามาเอาดาบมาเอาดาบ เอาดาบนี่ไป แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น อีแรงนี่เดินไปข้างใต้มันแล้วตีได้นะไม่ต้องไปฝืนกระโดดอยู่ อืม
ติดตรงที่ว่า อันนี้เราไม่ถึงอุ้ย
ไม่ไม่ไม่มาข้างใต้แล้วก็ตีงูได้เลยมันไม่ต้องกระโดด
เอ๊ะ
แล้วแล้วปัญหาคือพอไปอยู่ข้างใต้มันก็ตีเราไม่ได้ด้วยนะ <laughs> มันตาหลี <laughs> มันตาขี
โอ้ยน่าสงสารจริงเลย
<laughs> อย่างปันเลย